สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูเดียนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า 23 นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลต่างๆ ที่ใช้สิ่งของในการประกอบอาชีพนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งของให้สัมพันธ์กันกับอันดับที่กำหนดให้นะคะเด็กๆ ซึ่งภาพแรกนะคะจะเป็นภาพของพนักงานแคชเชียร์นะคะ เด็กๆจะเห็นพนักงานแคชเชียร์นะคะ คิดเงินที่เคาน์เตอร์ของร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นห้างสรรพสินค้าต่างๆบิ๊กซีนะคะโลตัสแมคโครนะคะ หรือไม่ก็โรบินสันใช่ไหมคะ ภาพที่2นะคะจะเป็นภาพของช่างภาพนะคะ ภาพที่ 3 จะเป็นภาพของจิตรกรหรือนักออกแบบวาดภาพนะคะ แล้วก็ภาพที่ 4 จะเป็นภาพของนักร้องนะคะ ซึ่งนะคะ ในด้านขวามือนะคะจะเป็นรูปภาพที่เป็นสิ่งของที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งจะให้เด็กๆล้อมรอบ รูปภาพนะคะ ตามลำดับนะคะที่กำหนดให้นะคะ จะมีอันดับแรก อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 และอันดับสุดท้ายนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆดูว่า อันดับที่เท่าไหร่ที่เด็กๆจะต้องวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งของนั้นๆนะคะ ซึ่งในหน้า 24 นะคะจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับ อาชีพที่เด็กๆโตขึ้นแล้วเด็กๆอยากเป็นอะไรก็คือ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรให้เด็กๆวาดภาพระบายสีอาชีพที่เด็กๆอยากเป็น และเล่าเรื่องราวประกอบนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นอาชีพในฝันของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปมาแล้วก็เด็กๆก็อธิบายและเล่าเรื่องให้เพื่อนๆและคุณครูฟังนะคะ ให้เด็กๆส่งที่ Google Classroom และ LINE นะคะ เด็กๆ อย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆนะคะ